นี่คือประตูสู่นรกของจริง หลุมไฟขนาดเท่าสนามฟุตบอลที่ลุกไหม้ไม่เคยดับมานานกว่า ห้าสิบ ปี กลางทะเลทรายในประเทศเติร์กเมนิสถาน มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหนอ เรื่องเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เมื่อนักธรณีวิทยาโซเวียตขุดเจาะหาก๊าซ แต่กลับพลาดไปเจาะโดนโพรงก๊าซใต้ดิน ทำให้พื้นดินยุบตัวลงไปทั้งแท่น เพื่อป้องกันก๊าซพิษรั่วไหล วิศวกรเลยตัดสินใจจุดไฟเผามันทิ้ง กะว่าไม่กี่สัปดาห์ก็น่าจะดับ แต่ใครจะไปคิดว่า ไฟนั่นกลับลุกโชนต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ ใต้ขุมนรกที่ร้อนถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียสนี้ นักวิทยาศาสตร์กลับค้นพบสิ่งมีชีวิต เป็นแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยมีในฐานข้อมูลโลกมาก่อนเลยครับ แต่ล่าสุด ประตูบานนี้กำลังจะถูกปิดลง รัฐบาลเติร์กเมนิสถานเริ่มแผนการดับไฟอย่างจริงจังแล้ว เปลวไฟที่ลุกโชนมากว่า ห้าสิบ ปีกำลังจะกลายเป็นเพียงตำนาน